อืม
ฮะ
ของเยอะอะ
เมื่อคืนเพิ่งใส่มาเสื้อตัวเนี้ย
ใช่
อ่ะแล้วใส่ทำไมอีกอะอ๋อใส่นอนอย่างเดียวเหรอเกียร์ไม่ได้ใส่ไปเล่นที่ไหนมาใช่ไหม
ใช่ มันเปลี่ยนเสื้อหรือใส่สีเหลืองจำไม่ได้อะ
ฮะ ฮะ
หรือใส่สีเหลืองจำไม่ได้อะ
เหรออ่าสวัสดีทุกคนกินข้าวนี่วันนี้โนเกียมีเมนูใหม่ๆข้าวอะไรเนี่ย
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูกรอบ <laughs> ข้าวหมูกรอบครับ นี่กินข้าวกับโนเกีย ข้าวหมูกรอบกัน นะครับ
ไม่รู้ว่าจะเอากฎหมายตัวไหนดำเนินการได้หรือไม่เพราะมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับปู่เขาด้วยนะฮะปู่ชุดดำเนี่ยแหละนะฮะ อันนี้หลอก
สวัสดี สุภชัยศรีสุเทพครับนี่ส่วนผมก็ไม่มีอะไรมากผมกินแกงหอยเมื่อเช้าเนี้ยที่ว่ามันเหลือผมก็ไปเวฟมาแล้วก็เจียวไข่ใหม่ผมชอบกิน ไข่เจียวกับแกงหอยขมมันจะเหมาะกันมากอร่อยแล้วก็ข้าวหอม อันนี้ส่วนโนเกียก็นี่ ข้าวหมูกรอบครับจ้าน้องโนเกียทำข้าว กินกันครับโซนี่สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไร ก็กินดิเอ้าไม่ได้ห่วงตรงไหนเลยของกินเนี่ย
ครับ ครับพ่อขอขอซอสหน่อย
ซอสมันจะเค็มมาแล้วเนาะ
เบา
สวัสดีครับสวัสดีกินด้วยกันกินด้วยกันพี่มิ้น พี่มิ้นกินกับโนเกียเปล่า
ๆครับ
อ่ะ นี่ สวัสดี ตินาลูกกินไม้นี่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 โนเกียกินข้าวหมูกรอบเนี่ยตินาอือหือ
เอาเอาคลิปอะไรต่างๆนี่นะฮะมาเปิดให้ดูด้วยว่าแม่เชื่อมากถึงขนาดที่ว่าศรัทธามีเงินก็ให้
นี่ อ่ากินข้าวครับกินข้าวกันทุกคน
อุ้ยไม่ชอบ
อ่าหรือว่าจะกินกับผมดีนี่นี่ แกงหอยเมื่อเช้าแล้วผมเอาไปอุ่นไงมันกินไม่หมดก็ อุ่นใหม่แล้วก็เจียวไข่ใหม่ครับ อืมข้าวหอมมะลิอย่างอร่อยเวอร์ ขอทานด้วยคนครับ จักริน สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ฮะ สวัสดีครับสวัสดี กินด้วยกันกินด้วยกัน นี่ ผมก็แกงหอยกินได้ผมซื้อมาถุงนึงนะผมกินได้สองมื้อเลยครับ ยายไม่สบายเลยไม่ค่อยได้ดูลูกเกียร์เลยจ้า
หาย
สวัสดีครับคุณยาย กันนิกาครับ คุณยายก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทุกวันนี้อยุธยาก็มีแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะครับน่ากลัวมาก
ใครอ่ะ
ก็ไม่เราไม่รู้ไง
พ่อครับขอกินน้ำแบตเตอรี่
เราไม่รู้ไงว่าใครเป็นใครแต่น่ากลัวมาก
แล้วพ่อแม่คนมาเลยนะ
หืม นะครับกินด้วยกันสวัสดีสามสิบเอ็ดท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว สัก สี่ทุ่มให้โนเกียร้องเพลงให้ฟังไหมอ่ะ เรามาร้องเพลงออนไลน์กันไหม
ถ้ามีคนพิมพ์มาว่าไม่เอาอ่ะ
หืมไม่เอาก็ไม่ร้องอ่ะ
อ้าว
<laughs>
ไอ้ยาย
รักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับ ข้าวหมูกรอบ กับ แกงหอย แกงหอยยอดมะพร้าว ใบชะพูและชะอม แล้วก็ไข่เจียวนะครับกับข้าวหอมมะลิโอ้สุดยอดฟิน แค่นี้ก็อยู่กันได้แล้วครับฟินฟินเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หอมมะลิดีจ้าพี่เกศสวัสดีหนู กินข้าวด้วยกัน แล้วทุกคนได้กินยังเนี่ยมื้อนี้ก็ กินไม่ให้เหลือแล้วถ้าเหลือเนี่ยเสียแน่นะครับแกงหอยผม ผมก็จะต้องกินมื้อนี้ให้หมดไปเลย อย่าให้หกสิ
เหลือให้แม่กู
อืมเดี๋ยวมันหกสวัสดีร้องเอ่อร้องเลยรอดูอยู่ ประพานิชพี่พี่ประพานิชบอกว่ารอดูอยู่
เดี๋ยวจุกครับเดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุก
อืมชอบเพลงอะไรหนูหนูชอบเพลงอะไรหนูขอไว้นะ
เพอเจอ
เพอเจอเพลงอะไรวะเพลงเพอเจอ
แป๊บ ตั้งแต่เจอเธอแต่ก็คอยเพ้ออยากเจอทุกทีเลยไป
พอก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวจุก เดี๋ยวจุกเดี๋ยวติดคอ
อ๋อ
<laughs>
พ่ออาจจะเล่นแค่จุกเฉยๆ
เข้ามา
หนูจะได้บอกว่าข้าติดคอเหรอ
เปล่า
โดนกูเตะเนี่ย
<laughs> สวัสดีเอ๋ สวัสดีครับอือ
อร่อยเหรอ
อร่อยจ้ะ
ไม่เล่นเลย
เข้ามา
เปล่า
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลย
ครับ
กินข้าวด้วยกันครับ กับข้าวอร่อยมาก
แบบ
แกงหอยหน้าองค์การนะครับอร่อย
มีสาหร่ายด้วยเดี๋ยวกินดีกว่าเดี๋ยวลองกิน
แกงหอยหน้าองค์การอร่อยมาก
สรุปไปองค์การมาใช่ไหม
ซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง
อ๋อ
ซื้อตั้งแต่เมื่อวานแต่พ่อกิน
ถ้าไปองค์การก็ไม่บอกอยากไป
กินมื้อหนึ่งมันไม่หมดหรอกแกงหอยถุงเบลอบลา ถุงแค่ห้าสิบบาท ถุงห้าสิบบาทนะครับแล้วกินได้สองมื้อคุ้มอะไรลูก
พ่อครับ พ่อครับ หนูว่าแหละ
ทำไมอยู่ว่าอีกแล้ว
น้องอ่ะ
ทำไม แม่นายนะสวัสดี
ต้องให้ไหมนะ
อะไรอ่ะ
อยากกินกุ้ง
ตอนนี้ตลาดกลางปิดไปแล้ว
ไม่ใช่ พรุ่งนี้
ก็ตลาดกลางปิดแล้วกุ้งไม่มีขายแล้วตอนนี้
ล่ะ
เออ
ทำไมไม่มีอ่ะ
โควิดทำลายแล้ว
แล้วเมื่อวานพ่อไปซื้อมาตลาดกลาง
ตลาดกลาง
อ่า ไปซื้อกุ้งมาตลาดกลาง
ตอนนี้กุ้งตลาดกลางไม่มีแล้วยกเลิก
แต่กุ้งองค์การก็มีไม่เหรอ
แม่นายนาบอกทานเยอะๆลูก
ครับ
จิตตกแล้วพี่เกด สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวกินข้าวแล้วสักพักหนึ่งนะสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะให้เกียร์ร้องเพลง เรามาฟังเพลงออนไลน์กันนะครับ ใครอยากฟังเพลงอะไรก็ขอมา ฟังเพลงเดี๋ยววันนี้จะให้เกียร์ร้องตามใจเกียร์นะครับ ตามใจเกียร์แล้วก็ใครอยากฟังเพลงอะไรก็ขอมาแล้วก็ถ้าถูกใจก็มอบเป็นค่าขนมค่ากับข้าวให้โนเกียแล้วกันนะครับ ประมาณสัก
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนะเดี๋ยวขอกินข้าวแล้วก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ขอนั่งดูหนังดาวตกก่อน
<laughs> หนังอะไรนะ
ดาวตกดิน
ดาวตกดินมีเหรอ
เมื่อกี้เขาพูดว่าหนังอะไร
ตะวันตก
เออนั่นแหละค่ะ
อะไรสักอย่างหนึ่ง
ตะวันตก
พี่เกดครับพรุ่งนี้โคราชห้ามห้ามอะไร พรุ่งนี้โคราชห้ามออกจากบ้าน ทั่วทั่วกันทั่วกัน ทุกที่ทุกที่ครับทุกที่ ทุกที่เลย เดี๋ยวประมาณสักสี่ทุ่มมาฟังโนเกียร้องเพลงกันนะครับ
ละลายได้น้อย แต่เราหนูกินข้าวเสร็จ
อืม
สักหนึ่งนาทีก็ได้แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ต้องนั่งพักให้หายอิ่ม
ไม่เป็นไรหนูอิ่มหนูไม่หิว
เดี๋ยวมันจุกไง
โอ้คนอย่างหนู
กินข้าวด้วยกันครับ ผมกินแกงหอยเอามาอุ่นอร่อย อร่อยดี ใครอยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยวขอเพลงโนเกียมานะครับ สวัสดีสี่สิบเอ็ดท่านด้วย
แต่แต่ไม่เอาเพลงนี้นะครับ
เพลงอะไร
อยากโดนช้อนแกงว่ะเอ๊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 ะอยากโดนช้อนแกงว่ะ
เพลงเพลงอะไรวะ เพลงอะไรอ่ะ
เพลงของพี่แป๊ะดูดแหนม
อืม
ไม่ใช่เพลงของอะไร แจ็คแบ็คโพ
อืม
อยากโดนช้อนแกงว่ะเออเออ หนูอิ่มแล้วอ่ะพ่อ
ฝาดข้าวลงจานให้มันสวยๆหมากินเขายังกินสะอาดสะอ้างเราเป็นคนเราก็ต้องกินให้มันดีๆ กินดีๆ รอหลับพอดีนางฟ้าใจดี ก็ถ้าหลับไปแล้วพี่ก็นอนเลย พี่จะได้พักผ่อนให้เต็มที่แต่ถ้ายังไม่หลับเดี๋ยวพี่ก็มารอ โนเกียฟังร้องเพลงพี่ แล้วพี่อยากฟังอะไรพี่ขอมา
กลับมาครับ
ถูกใจก็มอบเป็นรางวัลออนไลน์ให้น้อง
เห็นว่า หลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาล
สวัสดี
ท่าทีบุคลิกและคำ
เสียไอ
แปลกกลับไปดูคลิปตอน
ไอสวัสดีครับ
หน่อยเนี่ยนะฮะแล้วก็
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมฮะ วันนี้ทีมข่าว
กินข้าวกันครับ
สิริวิภาลูกสาว
ถ้าพี่ยังไม่หลับพี่ค่อยเข้ามาดูพี่พี่นางฟ้าใจดีนะครับ
พุทธเทพสุริยะจักรวาลหลอกเนี่ยนะฮะโดยวันนี้เรา
ขอกินข้าวแป๊บ
กังวลเรื่องอะไร
พระเอกน้องก๊อต
ก็คือว่าแม่เองเนี่ย
คณะกล้วยหอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และบุรีรัมย์บ่อยมาก
ฝากบอกคณะทางกล้วยหอมนะครับคิดถึงทุกคน
อืม
ตอนนั้นไปมาอยากกลับไป
น้องก๊อตดูแลตัวเองดีๆด้วยหนู
แต่เสียดายไปไม่ได้
ทำไม
โควิด
อืม
สงสัยก็คือเงินแม่เริ่มจะหมดไปเรื่อยๆตอนปีหกสาม
สวัสดีครับสวัสดี
คุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นแอร์พัดลมทีวี เห็นบอกว่าในบ้านเสียแม่โทรศัพท์มาขอเงินก็เลยถามว่าแม่เป็นข้าราชการซึ่งรับเงินบำนาญทำไมแม่เงินไม่เหลือ ขวามือเปิดภาพหลวงปู่ไปเรื่อยๆหน่อยขอดูภาพอื่นๆบ้างทีมงานสลับภาพไปเรื่อยๆเลยฮะ นี่มันจะมีภาพแบบมีผมแบบผมสั้นเดี๋ยวค่อยบอกนะมีทั้งผมยาวผมสั้นแล้วก็ดูชุดเขาเวลาเขาปลดญาติโยม
เมื่อไหร่จะมีงานแสดงโอ้โหอีกยาวไกลเลยนะเนี้ย
ทำไมแม่ไม่มีเงินซ่อม
พยับบันเทิงใจ
ทั้งที่แม่เป็นข้าราชการบำนาญ
สวัสดีครับคุณพ่อและน้องโนเกียมีความสุข
และแม่บอก
ตามประสาพ่อลูกเห็นแล้วชื่นใจครับขอบคุณมากครับพี่พยับ
แล้วคำพัน
ไม่ใช่ดิ
แม่ช่วงนี้มันโควิด
อ่ะลุงพยับก็อีกลุงหนึ่ง อันนี้อาพยับบันเทิงใจ อืม คนละพยับกับลูก
พ่อครับ
หืม
ไม่ไหวแล้ว
อ่ะไม่ไหวก็พอเก็บไว้กินดึก
เดี๋ยว ร้องเพลงเสร็จก็หิวอีกแหละหนูอะ
ๆอืมอืม
เพิ่งกลับมาทำงานแม่ทำงานอยู่โรงพยาบาลแล้วเป็นผู้ช่วยด้วย แล้วก็แม่ เป็นโรคหัวใจแม่เป็นโรคมะเร็งแต่ปู่รักษาท่านให้หมดเลยหมอหมอวิทยาศาสตร์ที่หมอที่อยู่โรงพยาบาลแม่ยังตกใจเลยว่าแม่ทำไมเป็นแบบ
สวัสดี
แล้วโควิดรักษาหายได้จริงๆใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
แม่บอกว่าแม่
อ่ะคุยกับทุกคน
ไม่ค่ะก็คือโควิดกับโรคหัวใจมันแตกต่างกันนะคะแล้วก็มะเร็งแตกต่างกัน
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้กำลังจะ เตรียมตัวร้องเพลง
ไม่หายเหรอคะคุณแม่รับผิดชอบยังไงคะ
ก็ก็บอกแล้วว่าให้ไปดูก่อนแล้วก็
ค่ะค่ะใช่ค่ะแต่แต่ว่าคุณแม่ก็ต้อง
มันเหมือนแบบเขานั่งก่อน
เนาะเพราะว่าแม่หนูก็เอาหัวเป็นประกันเหมือนกันแล้วก็คุณแม่ก็เอาหัวเป็นประกันเหมือนกันแล้ว
ใจก็คอยเธออยากเจอทุกที่เลยไป
หายก็บอกว่าถ้ารองว่าหายอ่ะลูกอยาก
สวัสดีครับ
คะ
สวัสดีครับ
โอ้ยมันพูดยากเลยบอกว่าหาย
คุณแม่ก็ต้องมีหลักค้ำประกันสิคะถ้าคุณยืนยันว่า หายจริงคุณก็ต้องมีหลักค้ำประกันว่าอะไรยังไง
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเนาะไม่ใช่ว่าการจะเป็นการพูดโคมลอยค่ะคุณแม่มันไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายคุ้มครองการโฆษณาเกินจริงอะค่ะคุณแม่ก็น่าจะได้ดูข่าวอยู่เนาะ
อะไรไม่ได้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้โฆษณาเกินจริงแค่อยู่ที่ศาลใครเชื่อก็เชื่อ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีพี่ต้นข้าว
ลูกสาวเป็นห่วง
สวัสดี
หนูเดือน
แม่มากนี่แม่ย้ำเลยว่าโควิดก็รักษาหายได้
คิดถึงน้องทับทิม
ขอดูหลักฐาน
ไปหาน้องทับทิมเลยถ้าคิดถึงนะครับน้องทับทิมอยู่อำเภอพยุหะครับ
หลังจากลูกสาวไม่เชื่อ
เพราะว่าผมยังไปไม่ได้
ได้
นะครับผมยังไปไม่ได้คิดถึงเหมือนกัน นะครับ
คนอ้างว่าเป็นมะเร็งติดต่อ
คิดถึงคิดถึงน้องทับทิมเหมือนกันครับ
เป็นลูกสาวเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะชื่อว่าคุณต้อยนะคะ
ไม่เจอกันนานไม่ไงบ้าง
ถ้าอยู่ใกล้ๆไปหาน้องได้นะน้อง
อ้างว่าเนี่ยเป็นมะเร็ง
บ้านน้องไปหาได้นะครับ
รักษามะเร็งหายแล้วก็มี
ทุกคนครับพ่อ
คุณต้อยนะคะ
หืม
อ่ะผมจะให้เวลาสามสิบวิ
พยาบาลอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นมะเร็งแล้วบอกว่าหายไหมมะเร็งมะเร็งไม่หายไม่ต้องคีโมหมอในโรงพยาบาล
ผมจะร้องเพลงนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนต้องต่อให้ได้ใครต่อได้ เอาไปเลยหนึ่งไลค์
กินน้ำก่อน
ไปหมดเลย
เรา
เดี๋ยวจะอึก
เรากินไปแล้ว
เสียงที่คุณสิริวิภา
เดี๋ยวจะอึก
ไม่
คนที่บอก
กินไปแล้ว
ปูรักษามะเร็งได้อีกอ้าวฟังคลิปเสียงดูหน่อยฮะ
ไม่เจอกันนานไม่ไงบ้างอ่ะหนึ่ง
มาก
สอง
ลูกแค่นี้ยังไม่
คนมะเร็ง
อ่ะอีกรอบ
ตอนนั้นเป็นยัง
ไม่เจอกันนานไม่ไงบ้าง
มีแต่พวกที่เป็นมะเร็งเราหาย
หนึ่ง สอง
ดี
สาม สี่
คืออะไรวะ
ห้า
ที่ดูดให้ทุก
หก
กันกันไว้เลย
เจ็ด
สวัสดี
แปด
โนเกียสวัสดีครูก่อนสวัสดีคุณครูคนสวยก่อน
เก้า
ตุยนุ้ยสวัสดีสวัสดีครูตู่ครับ
ซื้อคนที่ติด
โนเกียสวัสดีครูตู่ก่อน
ตัวดีครับ
เพราะว่าแม่เนี่ย
ครูตู่
สิบสอง
จุดนี้
หายปกติเนาะไม่เป็นอะไรแล้วเนาะเสี่ยกุ๊กบอกว่ามาสระบุรีดีกว่าครับ
ดูดก็ได้ค่ะ
อ่ากับพ่อลูกก็โดพูดไม่คิด
วิธีการคือ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ตั้งแต่เจอ
คิดถึงนะครับคิดถึงครูตู่ด้วยนะครับ
คอยพยายามจะคิดเลยไป
คุณผู้ชมฮะลูกสาวเก่งมาก สิริวิภากำลังหาคุณ
ว่าคนนั้นคือดวงใจยังเพียงพบเจอเห็นเธอ
มะเร็งมาอยู่ที่ ล่าสุดยังไม่จบนะฮะคุณสิริวิภายังบอกกับเราแบบกังวลมากแม่จะขึ้นเวทีมาก
ไกลๆ ได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียวแต่คือความฝัน
พยายามปูด้วยความหวังดี
คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆแต่ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อย
โทรศัพท์ไปหาแม่แต่พอขึ้น บอกแม่พอแล้วอย่าไปเชื่อเขาเยอะ ทั้งโควิดก็ดูดมะเร็ง แม่
อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอ
คุณสิริวิภา
เพ้อ
ที่หนึ่งแต่เขาอยู่ด้วยกัน
อยู่เสมอในตอนที่นอนหลับไหล
ให้
อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม
ภาษา
หุงข้าวเสีย
อยากจะ รู้ใจเธอ
แม่เชื่อหลวงปู่
ฝันถึงงานแต่งงานของเราฝันว่าเราไปแก่ไปด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นะ
เสี่ยกุ๊กบอกว่าต้องให้มารับใหม่ไม่ต้องมาเสี่ยชั่วโมงนี้ยังไม่อยากไปไหนเลยเสี่ยขออยู่บ้านก่อนนะ
เขาถึงต้องแบบ กรรมเขาสิต้องบาปกรรมเขาหลอกลวงประชาชน
ถ้าเสียกุ๊กมา ไม่น่าจะถึงนะครับ
เสียอันตรายอย่าเพิ่งไปไหนเลยเชื่อผม
จริงปะ
เออเขาใหญ่กว่าเธอทุกคนเลยที่ไปกราบสักการะนี่ด้วยธรรมะของ
ตอนนี้อย่าเพิ่งไปไหนเสียอยู่บ้าน
เธอก็มีที่นับถือ
อยู่ร้านเสียนั่นแหละ
ไอ้แสน มึงฆ่าอาจารย์
มันอันตรายเหลือเกินเสียผมกลัวนะบอกตรงนะ
ไอ้แสนมึงฆ่าอาจารย์กูมึงต้องได้รับบท
ผมกลัวที่ ไม่ได้ว่ากลัวตายแล้วกลัวหรอกกลัวเป็นแล้วลูกจะอยู่กับใครแล้วเราจะแยกกันอยู่ยังไงตอนไปกักตัวไปอะไรเงี้ยโอ้ยประสาทจะเสียตาย
แสน
แสนพ่อมึงสิ
<laughs> ฆ่ากูฆ่าอาจารย์กูมึงต้องได้รับบทเรียน
ไม่อยาก
ว่าอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไปตะฮะไปตะพานหินด้วยกันปะแน่ๆไปตะไก่อะนะ <laughs> โธ่
ไปคงไม่ถึงสะพานหินหยุดแค่ประมาณหินกองครับ
ทำไมวะ
มาก็มาค่ะเจอกัน
นั่นแหละครับประมาณนั้น
ที่เดี๋ยวลูกก็ไปจะทำบาป
ไอ้แสนมึงต้องเจอกู
แม่ทำบุญเต็มที่
โอ้ ไอ้นี่บ้าขมแฝกตั้งไง
เอ้ยรู้ได้ไง
รู้สิ แบ่งตุ๊กตามา แบ่งแบ่งตุ๊กตาแมวน้ำให้พี่ตัวหนึ่ง <laughs> พี่ต้นข้าวพี่ต้นข้าว มีสามตัวหนูต้นข้าวอยู่ในห้องอีกตัวหนึ่งโนเกียก็หวง
และที่สำคัญเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยนะ
เอาไป
อือหือ ไอ้นี่คิดอะไรกับพี่ต้นข้าวแน่เลยเนี่ย
เปล่าไม่เป็นไร
แล้วทำไมจะต้องเขินด้วยล่ะ นั่นแน่ ต้นข้าว มีคนแอบชอบหนูเขาแล้วว่ะ
ไม่ใช่หนู
ไหน ไหน
แม่ของแม่แม่ควรดูแล ท่านแก่แล้วท่านจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วทำไมไม่อยู่ดูแลทำไมต้องไปหา
ที่สุด
หนูทำบุญกับแม่
ผู้หญิงผู้ชาย
หนูก็ได้บุญ ยิ่งกว่าหนูไปทำบุญกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกก็ ชะงัก ก็ถามว่ามี
เขินอีกแสบนี้
หนูก็พยายามกล่อมให้แกกลับมาค่ะพี่ เพราะโดนหลอกแต่เวลาเราไปอ่ะเงินต้องใช้ไหมค่าน้ำมันค่านั้นค่านี้แล้วปัจจัยอาจจะเรียกว่าปัจจัยทายทานอีก เขาก็ต้องมีการไอ้นี่ใช่
เออ
มันมันก็
คนแฟนหนูไปไหนอะ
อิ่มซะแล้ว
หนูก็ไม่อยาก
ฮะ
สวัสดีครับเสียเสียจะต้องไม่ไปไหนนะเสียกุ๊กเสียกุ๊กต้องอยู่บ้านอย่าเพิ่งไปสะพานหินนะ
จริงจะบอกว่า
เชื่อเดี๋ยว
เขาเป็น
สะพานหินอย่าเพิ่งไปเลย
แล้วทำขนาดแล้วทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โน่นโน่นโน่น
พระประธานที่สร้าง
น้องทัพทีม ห้ามเป็นกระเทยจบนายแสบ <laughs> เสียกุ๊กเสียกุ๊กสงสัยจะไม่ใช่กระเทยวะแอบชอบไอ้ต้นข้าวอยู่เนี่ย เขินต้นข้าวอยู่เนี่ยเอามามานั่งเร็ว
ไม่
<laughs> สงสัยจะไม่ใช่กระเทยอะเสีย เขินต้นข้าวอยู่เนี่ยน้องต้นข้าวมานั่งเขินเนี่ย เข้าซุ้มไปแล้วไม่ออกจากซุ้มแล้ว
ปู่เทพสุริยะจักรวาลขอดูบ้านไม้
สงสัยจะยากเสีย
เอ้ยหลุด
ภาพบ้านต้นไม้ขึ้นมา
สงสัยจะยากนะเรื่องกระเทยอะเสีย
เอ้า
มาเกียร์มานี่
นะฮะอย่าว่ากันเลยนะฮะเรียกเทพสุริยะจักรวาล
สวัสดีครับหนึ่งลูกชายคนเล็กสวัสดี
เทพสุริยะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาลูกมามาหาพ่อ
แบบนี้เอาไว้ทำไม
อีกอันนึงไหนวะ
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ขอดูของในบ้านหน่อยฮะ
อ่ะนั่ง
เปิดประตูไม้เข้าไปหน่อยสิ ปรากฏว่า
เดี๋ยวไปโดนหิ้งพระลูก
เฮ้ย
ที่เอาไว้รองรับ
มันไม่เห็น
อ่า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 เสียเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งน่ะประมาณสักสี่ทุ่มจะใช้เครื่องเสียงเครื่องเสียง
เครื่องฟังเสียง
<laughs> จะใช้เครื่องเสียงที่เสียให้มา สำหรับไว้ไลฟ์สดเนี่ย
อันเละอันเละวังกาอันเละอันเละอันเละวังกา
ให้โนเกียร้องเพลงนะครับ
เส้นนี้มา
เราก็จะไลฟ์ร้องเพลงอีกหนึ่ง
อ่า
ให้ติดพ่อเยอะๆจบเกมโอ้โห
พ่อก็ติดจากเสียกุกมาครับแทนแทน
เสีย แถมแถมเสียเราพี่น้องกันเราจะไม่ฆ่ากันแบบนี้เสีย
แล้วก็มี
นะครับ
เรียกคุณต้อยมาคุยกับผมหน่อยดิ
<laughs> คุณต้อยอยู่อีกเฟสหนึ่งเว้ย ไอ้นี่เล่นของสูงตลอดเลย
เขาอยู่บนหอระฆังไง
จากดินประมาณสองเมตรก็เป็นห้องเล็กๆแหละครับผู้ชมฮะกว้างประมาณสักสองเมตร
เออสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ
บ้านของต้นไม้
ขอให้ติดพ่อเยอะๆจบเกมนะดูเสียกุ๊กก็พูดอะไรไม่รู้ เออเสียจ๋าเสีย โอเคนะครับเดี๋ยวประมาณสักเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไลฟ์ร้องเพลงและอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
ไหลเลยได้ไหมอ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวพ่อเก็บจามเก็บ
ของกำลังดีด
อะไรก่อน เออถูกโอเคนะทุกคนเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยไม่ถึงสี่ทุ่มหรอกสามทุ่มครึ่งกันนะอะ กุ้งนะจ๊ะสวัสดีกุ้งนะจ๊ะเดี๋ยวสามทุ่มครึ่งมาฟัง ฝนตกเหรอ เฮ้ยดูดิ
ชิโร่อะ
ฝนตกป่ะ
ตกแรงด้วย
ตกไงเออปล่อยปล่อย
ชิโร่เข้าบ้านเข้าบ้านไป
ปล่อยมัน ปิดเดี๋ยวอยู่มันรู้มันหมามันไม่โง่หรอก
นอน
<laughs> โอเคครับงั้นแค่นี้ก่อนฝนตกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันให้ฟังนะครับอ่ะหนูออกไปเอามาดิ
นอน แล้วจักรยานหนูอ่ะ
ปล่อยมันเถอะมันไม่เป็นไรหรอก
ได้หรอ
อ้าวงั้นรีบไปเอามาแล้วรีบมาไว้หน้าบ้าน
เร็วๆนี้คุณเชื่อว่าน้ำมะพร้าวจะทำให้ร่างกายแข็งแรงหลวงปู่แกกินนี่ฮะมะพร้าวกับน้ำผึ้ง
โอเคนะครับและเดี๋ยวประมาณสักนี่เนี่ยอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเก็บกับข้าวกับปลาแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงให้ฟังกันนะครับ เป็นออนไลน์ได้นะครับร้องเพลงเป็นออนไลน์อยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยววันนี้เราจะให้โนเกียร้องแบบธรรมชาติร้องแบบที่เขาอยากจะร้องไอ้เฟิร์นสวัสดีนะครับ ถือว่าเป็นค่าขนมให้โนเกียมันนะครับออนไลน์มาได้และเราจะใช้เครื่องเสียงเพราะๆจากของเสี่ยกุ๊กธีรพลไลฟ์แอนด์ซาวนะครับที่ให้มาไว้สำหรับไลฟ์สดร้องเพลงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
พ่อจะไปอาบน้ำมาตอนไหนเนี่ย